สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับนะครับ ช่วงเย็นๆ นะครับ เกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับ คลิปนี้พามาดู ทุ่งนานาดำนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจดำตามคลิป ที่บอกมาแรกๆก็คือหว่าน แต่ว่าน้ำมัน ท่วมมันไม่งอกอะนะครับ ก็เลยแซมด้วยการดำเพราะฉะนั้นก็ นะครับ ตอนนี้เป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนกว่านะครับ เริ่มหว่านตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับ กลางๆเดือน ประมาณวันที่ 20นะฮะ20 ไม่กลางอะดีนะครับ ก็เลยกลางมาหน่อย นะครับเนี่ยครับ ผลที่เห็นคือตอนนี้นาดำนี่ก็คือกำลังสวย นะฮะก็เขียวชอุ่มนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการเริ่มเติมน้ำจากสระน้ำลงมาแล้ว นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนมัน ตกไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับ เป็น เหมือนปีที่แล้วช่วงแรกเนี่ย ตกมานิดเดียวแล้วก็ตก พอแบบไม่มีน้ำนะครับ ตอนแรกก่อนที่จะหว่านเนี่ยตกแบบดีมากนะครับ เป็นปกตินะฮะช่วงนี้ก็เลยปล่อยน้ำจากสระเนี่ยดูดใช้แผงโซล่าเซลล์ดูดลงมาเลี้ยงแปลงนานะครับ ไปดูกันครับผม บ้านอยู่นู้นครับผมนะฮะอันนี้ เมื่อวานพี่ชายก็ขุดมันตรงเนี้ยออกแล้วเอาไปขายแล้วมันสำปะหลังนะฮะแล้วก็ถัดจากนี้ก็จะเป็นแปลงนาแล้วเนี่ยครับ ท่ออยู่นู่นครับผมท่อที่เติมน้ำตอนนี้ ไม่ได้น้ำแล้วครับ เกือบ6 โมงเย็นละนะฮะ นี่ครับ แปลงนานะฮะ ก็ยังแซมไม่หมดนะครับ เพราะว่ายังถอนกล้าไม่ได้นะฮะมันแข็งนะต้องรอให้ฝนตกมาก่อนนะฮะ แล้วก็ต้องรอให้ กล้าของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะฮะมันโตกว่านี้หน่อยนะฮะนี่ครับ หอยเยอะมากครับผมหอยเชอรี่นะครับ ทุกๆปีจะมีนก นะครับ น่าจะเป็น นกกระสาตัวใหญ่ๆครับผมนะครับ มาช่วยกินให้ เกลี้ยงจริงๆแต่ปีนี้ยังไม่มานะน่าจะลงที่อื่นอยู่นะครับ ถ้านกตัวฝูงตัวนั้นมาแล้วเนี่ยก็คือลงทีละแบบหลายร้อยตัวนะครับ โอ้มีกบด้วยมีกบนะฮะแล้วมีปลาด้วยนะครับ มีพี่แซมนะฮะ พี่แซมญาติก็มาส่องเอาปลาก็ได้ปลาเยอะอยู่นะฮะ มันน้ำใสไงกลางคืนก็มาส่องแล้วก็ จับเอามันนะฮะ บรรยากาศช่วงเย็นครับผมนะฮะ ก็มีหอยเยอะมากเนี่ยมันกำลังกินต้นข้าวอยู่เลยเนี่ย นะฮะ นี่ครับนี่ แม่ก็เก็บทุกวันแหละนะฮะแต่มันเยอะจริงๆครับผมหอยเชอรี่เนี่ย นะฮะ เดี๋ยวถ้าทำบ่อ เล็กๆไว้เนี่ยจะเอาไปลงไว้เลยนะฮะเผื่อใครสนใจมาซื้อเอานะหอยเชอรี่เต็มเลยครับเป็นครุเนี่ย เก็บไว้ตรง เนี่ยครับกระสอบเนี่ยเก็บไว้ตรงนี้ก็ปล่อยให้มันตายไปเนี่ยฝั่งนี้ครับผมก็ยังแซมไม่หมดเนาะนี่ เนี่ยฝั่งนี้เหลือเยอะเลยนะฮะ แปลงนี้เหลือเยอะแล้วก็เหลืออีกแปลงหนึ่งมีเท่านั้นอีก2แปลงเท่านั้นที่จะยังไม่ได้แซมนะครับแต่ก็ เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับเนี่ยกล้าฝั่งนี้กำลังจะโตนะครับเดี๋ยวถอนมาก็ดำเอาแถวนี้ได้เลยนะฮะ นี่ครับเขียวชอุ่มแล้วนะครับ นาปีนี้ วันนี้ผมก็ เติมใส่แปลงนี้ก่อนนะครับเอาให้แปลงนี้มันเยอะก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยถ่ายมาแปลงนี้อีกทีนะครับวิธีการบริหารน้ำของผม <laughs> วันนี้ก็ปิดท่อตรงนี้ไว้จะเป็นปากท่อนะฮะปิดไว้ก่อนให้มันเยอะๆก่อนนะฮะแล้วค่อยปล่อยไปแปลงอื่นมันจะได้เร็ว เขาแตกกอเร็วมากครับผม อันนี้หญ้าเขียวกว่าข้าวอีก <laughs> ยังไม่ได้ตัด แปลงนี้แซมน้อยนะครับแปลงเล็กเนี่ยนะครับก็ มันไม่ค่อยตายเท่าไหร่คือมันงอกมันไม่ใช่ตายก็คือมันงอก เปอร์เซ็นต์งอกเยอะนะครับแปลงนี้เพราะว่าน้ำไม่ท่วมไม่ถึงก่อนตอนที่หว่าน ก็จะหนาๆหน่อยนะครับก็เนี่ยครับรอถอนจากแปลงเนี้ยครับไปแซมได้ นะเพราะว่า ข้าวมันก็หนาอยู่ นะฮะแปลงนี้ก็เหลือฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะครับโซนนี้แซมหมดแล้วนะครับเหลือแปลงนี้กับแปลงนู้นนะครับ อันนี้ก็แซมหมดแล้ว 100% นะครับ แต่ที่เหลืองเหลืองนี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะตัวนี้น้ำยังไม่มีนะครับรอก่อน แล้วก็เหลือแปลงนี้ครับผมนู่นฝั่งนู้นเลยฝั่งนั้นจะเป็นดินเขาเรียกว่าอะไรดินเค็มอ่ะ ดินเค็มปีเลย ทุกพื้นที่จะต้องมีนะฮะอันนี้ดินแบบเค็มมากแล้วปลูกอะไรยากมากนะครับก็คือข้าวนั่นแหละมันไม่ค่อยขึ้นนะฮะแปลงนี้ ก็นี่แปลงนี้ก็ ข้าวก็หนาอยู่ถอนได้ถอนไปแซมได้ แล้วผมก็แซมฝั่งนี้หน่อยนึงเนี่ยครับ มีกล้าไม่พอแล้วก็แม่แซมฝั่งนู้นนะครับ นี่อันนี้ก็แซมเสร็จแล้ว 100% นะครับ ตัวนี้แซมก่อนมันก็จะแตกกอก่อนนะครับฝั่งนู้น ทีหลังนะฮะ เสร็จหมดแล้วนะครับแปลงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้กำลังที่จะ งอกใบใหม่ ตัวนี้แปลงใหญ่นะครับเคยได้ข้าวแค่2กระสอบกว่านะครับนาปีรอบที่แล้วก่อนที่จะมาถึงนาปรังที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นน่ะได้ข้าวแค่2กระสอบนะครับ แปลงนี้ใหญ่มากนะครับใหญ่เกือบเท่าแปลงตรงกลางนู้นนะฮะรองลงมานะฮะ ใส่ข้าวแค่2กระสอบแต่ว่าที่ผ่าน นาปรังที่ผ่านมาก็10กว่ากระสอบนะฮะ โอเคครับผมนะครับวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศทุ่งนานะครับก็อย่าลืมติดตามดูว่านาปีนี้จากการดำโดยส่วนมากเนี่ยจะได้ข้าวกี่กระสอบนะครับทำนาเพื่อ มีข้าวไว้กินนะครับเพราะว่านาของครอบครัวผมมันไม่ได้เยอะนะครับตัวนี้พื้นที่ประมาณ5ไร่นะครับทำ แต่ละปีก็ ถ้าข้าวดีนะครับก็มีข้าวกินทั้งครอบครัวทั้งปีนะครับแล้วก็เสริมมาด้วยนาปรังนะครับนาปีไปสมทบอีกนะครับก็จะมีข้าวกินวนไปตลอดอย่างน้อยนะครับอยู่บ้านนอกถ้าเรามีนาแล้วเราไม่มีข้าวกินนะมันก็แย่หน่อยเพราะฉะนั้นทำนาเพื่ออะไรสำหรับผมแล้วทำเพื่อให้เรามีข้าวกินนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อข้าวกินง่ายๆเราเลี้ยงปลาเพื่ออะไรสำหรับผมที่เลี้ยงอยู่ก็คือเพื่อให้มันเป็นอาหารของเรานะฮะให้เรามีปลากินเราปลูกผักเพื่ออะไรก็เพื่อให้เรามีผักกินนั่นแหละนะฮะอันนี้ก็คือง่ายๆนะครับการดำเนินชีวิตแบบง่ายๆบ้านนอกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ